ทะเลทรายร้อนสุดในโลกเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความน่าสนใจและความประหลาดใจ ทะเลทรายที่ร้อนที่สุด คือ ทะเลทรายเดธวัลเลย์ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีอุณหภูมิสูงสุดที่เคยบันทึกได้ที่ 56.7 องศาเซลเซียส ในปี 19913 แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นสถานที่ที่แห้งแล้ง แต่ทะเลทรายนี้เต็มไปด้วยภูมิทัศน์ที่สวยงามและมีชีวิต ในทะเลทรายซาฮารา ซึ่งเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีการค้นพบสิ่งมีชีวิตที่จัดการปรับตัวอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ร้อนและแห้ง นอกจากนี้ ทะเลทรายโกบีในมองโกเลีย และทะเลทรายอาตาคามาในชิลี ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่แทบไม่มีฝนเลย ก็เป็นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เนื่องจากมีการถามซากฟอสซิล ที่บอกเล่าเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตในอดีต และการค้นพบแหล่งพลังงานในพื้นที่เหล่านี้ นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่แสดงให้เห็นถึงความอดทน และการปรับตัวของชีวิตในสภาวะที่ท้าทายที่สุดในโลก